สมพรจึงรุ่งเรืองกิจ53ฉบับ 1,940 ไร่ ชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
5ฉบับ132ไร่
ครับ
และพ่อทรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ2ฉบับ81ไร่ น็อกเลยครับ
ครับ
เมื่อวันที่1 เมษายนคณะก้าวหน้าเผยแพร่คลิปที่เป็นการชี้แจงตอบโต้โดยคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
คือหลังจากที่กรมที่ดินออกเอกสาร
ถูก
เข้ามายึดทั้งหมดนะครับ
คุณสมพร ยังบอกอีกว่าที่ดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ผู้ซื้อมือแรกเอกสารสิทธิ์ออกมาตั้งแต่ปี
โอ้
21โดยกรมที่ดินเซ็นหนังสือรับรองถูกต้อง ปี 33 ได้รับการแนะนำจากคุณสมัครสุนทรเวชท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ให้ซื้อที่ดินจากบริษัทมิตรผล
อ๋อ
ที่เป็นเจ้าของที่ดิน โดยคุณกมลว่องกุศลกิจเนี่ยกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรผลเนี่ยซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ยรู้จักกันดีเนี่ย
ครับ เออ
เป็นเจ้าของเมื่อมีคนเจ้าของน่าเชื่อถือผู้ซื้อ ก็ซื้อไปด้วยความเชื่อถือ
ปัญหาคืออ้างบุคคลที่น่าเชื่อถือสองท่าน
คดีนี้อธิบดีกรมที่ดิน โดยคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาแล้วเห็นว่า หนังสือรับรองการเข้าทำประโยชน์หรือเรียกว่านส3ก
ครับเลขที่
เลขที่153ถึง159ทั้งหมด59แปลง
โอ้นี่
นะครับ
อยู่ที่จอมบึง
อยู่ที่จอมบึงนั่นแหละ
ราชบุรี
ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย สมควรเพิกถอนเอกหนังสือรับรองการทำประโยชน์จำนวน59ฉบับครับครอบครองโดยใคร
เนี่ยครับ
นี่สมพรจึงรุ่งเรืองกิจ53ฉบับ 1,940 ไร่ ชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ5ฉบับ132ไร่
ครับ
และพ่อทรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ2ฉบับ81ไร่ น็อกเลยครับ
ครับ
เมื่อวันที่1 เมษายนคณะก้าวหน้าเผยแพร่คลิป ที่เป็นการชี้แจงตอบโต้
ครับ
โดยคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
คือหลังจากที่กรมที่ดินออกเอกสาร
ถูก
เข้ามายึดทั้งหมดนะครับ
เป็นขอชี้แจงเพื่อให้สังคมให้ความเป็นธรรมคุณสมพรบอกว่ายังไงครับ
รู้สึกเสียใจอย่างมากที่สังคมและสื่อต่างๆนี่ ไปพาดหัวว่าตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจปัญหาไม่ได้อยู่ที่สามท่านนะฮะปัญหาคือคนทั้งหมดที่ตระกูลนี้เดือดร้อนกันหมด
ครับ ครับ
ลุกที่ป่ากินป่าปัญหาตรงนี้เลยมีแรงกดดันว่าต้องออกมาชี้แจงไง
เป็นข้อหาที่ร้ายแรงสำหรับตัวเองและครอบครัวที่ทำมาหากินโดยสุจริตครับ ตั้งใจช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มที่เต็มกำลังมาโดยตลอดจึงขอชี้แจงให้สังคมให้ความเป็นธรรมครับ
ครับ
คุณสมพร ยังบอกอีกว่าที่ดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ผู้ซื้อมือแรกเอกสารสิทธิ์ออกมาตั้งแต่ปี
โอ้
21โดยกรมที่ดินเซ็นหนังสือรับรองถูกต้อง ปี 33 ได้รับการแนะนำจากคุณสมัครสุนทรเวชท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ให้ซื้อที่ดินจากบริษัทมิตรผล ที่เป็นเจ้าของที่ดิน โดยคุณกมลว่องกุศลกิจเนี่ยกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรผลเนี่ยซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ยรู้จักกันดีเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าของเมื่อมีคนเจ้าของน่าเชื่อถือผู้ซื้อ ก็ซื้อไปด้วยความเชื่อถือ
ก็ปัญหาคืออ้างบุคคลที่น่าเชื่อถือสองท่าน
ไม่คิด
อดีตนายกสมัครกับคุณกมล
ใช่ว่าจะผิดกฎหมาย นี่ชุดแรกคุณสมพรอ้างเราให้ความเป็นธรรม ไปฟังเธอต่อมาเธอบอกว่า
30ปี
ฉันถือครองมา30 ปีไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
<laughs>
จนกระทั่งธนาธรมาทำงานการเมืองเนี่ย ลูกก็โดนยัดคดีร้ายแรงให้สารพัด ส่วนตัวดิฉันเองก็โดนร้องเรียนว่ารุกป่ากินป่า
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตดิฉันขอยืนยันตรงนี้ว่าที่ดินแปลงนี้ซื้อมาโดยถูกกฎหมายทุกประการ มีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อย วันหนึ่งรัฐมาบอกว่าผิดจะเพิกถอนฉันก็ไม่มีปัญหา แต่ต้องไปพิสูจน์ตามกฎหมาย ถ้าออกมาว่าเป็นป่าจริง
ครับ
ฉันก็ยินดีคืนที่ให้แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวดิฉันเนี่ย โกงบ้านกินเมืองเด็ดขาด
ปัญหาคือพยายามสื่อว่า30 ปีไม่เคยเป็นปัญหาแต่มาเป็นปัญหาเมื่อคุณธนาธรโดดลงมาสู่สนามการเมือง จนกระทั่งลูกชายมาทำการเมือง
แยกให้ออกนะครับต่อมาคุณสมพรบอกอีก
ครับ
บอกว่าดิฉันก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นที่ป่าแต่ เขามีหลักฐานว่าคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจคุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย ลงหนังสือในบันทึกถ้อยคำในการซื้อที่ดิน
ครับ
ว่าข้าพเจ้าทั้งสองเนี่ยรับรู้อยู่แล้วว่าแปลงทั้งหมดอาจจะออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและก็เซ็นลงนาม ไว้ตั้งแต่ปีนู้นพี่วี
ปีไหนอ่ะ
นู่นปีไหนนั่นเนี่ย
21ป่ะ
40
40นี่40อันนั้นนะ40เหมือนกันเหรอ
อันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้โหแสดงว่า
ลงนี่คุณสมพรอันนั้นคุณชนาพันธ์
ก็เหมือนจะรู้ไหม
ไม่เขาเขียนไว้
เขียนไว้นี่
แสดงว่ารู้ ต่อมา คุณสมพรบอกว่า เอกสารที่ตัวเองไปเซ็นเนี่ย
อ๋อ
รับทราบว่าที่ดินแปลงนี้อาจเป็นหรือไม่เป็นที่ป่าไม้ถาวรก็ได้ อย่าทึกทัก
ครับ
บันทึกถ้อยคำดังกล่าวเนี่ยสำนักงานที่ดินทำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนฟ้อง ถ้ามีการเพิกถอนเอกสารสิทธิภายหลังซึ่งในกรณีนี้กรมที่ดินเองก็ไม่รู้ว่าเป็นป่าหรือไม่
ครับ
แล้วตนเองเป็นราษฎรธรรมดาจะไปรู้ได้อย่างไร คุณวีรศักดิ์ไปบอกว่ามีกฎหมายนี้ก็ห้ามอยู่ดิฉันไม่รู้กฎหมายได้ไหม
ไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลยไม่รู้กฎหมายไม่ได้ครับ
แยกกรรมแยกวิธีคิด15 วันหลังจากนี้จะเป็นตัวชี้ชะตา ทั้งในส่วนของครอบครัวคือคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ รวมถึง คุณธนาธรที่กำลังเจอมรสุมอีกดอกหนึ่งครับ นั่นคือ ครอบครองนส.3 กในพื้นที่ป่า
เขาบอกว่าไอ้เรื่องของการรุกป่าชี้ชะตาจึงรุ่งเรืองกิจที่พาดพิงไปถึงคุณธนาธรนั้น ส่งผลกระทบไปถึงแคมเปญ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเพราะเบื้องต้นนั้นกะให้คุณธนาธรมาการเคลื่อนแต่เมื่อเจอแบบนี้ก็เริ่มลังเลว่าจะเคลื่อนต่ออย่างไรครับนี่คือดีเดย์15 วันรุกป่าชี้ชะตาของจึงรุ่งเรืองกิจครับ